เบสรักวนีเปิดใจเสียงสั่นเสียความรู้สึกแต่ยังรักพ่อส่งกำลังใจให้แม่ ดาราสาวเบสรักวนีคำสิงห์เปิดใจหลังประเด็นพ่อสมรักคำสิงห์กับข่าวคราวที่กำลังเกิดขึ้นที่งานแจกปฏิทินช่องวัน โดยสาวเบสยอมรับว่าเรื่องทั้งหมดให้ทนายกับพ่อจัดการ ยังไม่ได้คุยกับพ่อ ยอมรับว่าตกใจและเสียความรู้สึก พอมาคุยกันแม่เบสโบ๊ทก็ให้กำลังใจกัน และเดินหน้าต่อไป รู้ว่าพ่อกับแม่หย่ากัน แต่ไม่ได้ออกมาพูด เพราะรู้สึกว่าไม่ใช่ พ่อแม่บอกว่ายุติความสัมพันธ์ เบสกับโบ๊ทก็เข้าใจเลิกกันเพราะหลายๆเรื่องรวมกัน แต่ไม่ได้ถามว่าเพราะอะไร แต่ถ้าแม่สบายใจก็เอาตามที่แม่สบายใจ และขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนที่ส่งมาให้เบส หนูบอกพ่อว่าถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิด ผิดก็คือผิด แต่ถ้าไปอยู่ฝรั่งเศสก็พร้อม support เบสให้กำลังใจพ่อนะคะ แต่ถ้าพ่อทำผิดก็ต้องยอมรับผิด เหตุการณ์เป็นอย่างไรเราไม่รู้ เพราะว่าพ่ออยู่กับน้องสองคน แต่หนูก็รักพ่อแม่หนู หนูก็พร้อม support พ่อแม่หนู ยังไม่อยากให้พ่อไป อยากให้พ่ออยู่เผชิญหน้ากับปัญหา ในส่วนที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัว เรื่องที่เจอก็หนักแต่ก็สู้ต่อไป รู้สึกไม่ดีแม้ไม่ได้ทำ แต่คนก็ด่าเรา หนูโดนด่ามาตลอด ห้ามไม่ได้ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเม้น ใครที่ให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆ กับเรื่องที่เกิดขึ้น หนูไม่เชื่อใครเลย มันพิสูจน์ไม่ได้ เราไม่ได้อยู่ในห้องนั้น จะมีใครพูดความจริง 100% ไหม ก็ถามทนายมันก็มีวิธีพิสูจน์ตามกฎหมาย หนูไม่เชื่อใครเลย เอาเป็นว่าเชื่อกฎหมาย พ่อยังไม่ได้ติดต่อหนูมาค่ะ เบสอยากให้พ่อดูแลตัวเองดีๆ อยากให้รอบคอบ เบสรักพ่อเหมือนเดิมค่ะ อะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิด เบสลำบากใจเหมือนกันที่ออกมาพูด เดี๋ยวหาว่าไม่รักพ่อ แต่ก็ต้องออกมาพูด ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด แต่เบสไม่ได้ถามหรือคุยอะไรมากมายกับเรื่องนี้ เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่ถ้าถามว่าคุณพ่อมีความผิดไหม มันก็มีความผิดอยู่แล้วค่ะ หนูขอโทษแทนคุณพ่อด้วย ไม่ใช่ไม่อยากคุยกับพ่อนะคะ พอคุยก็เหมือนตามข่าว ก็อ่านตามข่าว แต่เบสให้กำลังใจแม่มากกว่า แม่ไม่ได้รู้สึกดีหรอก แต่เราก็ให้กำลังใจกัน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเบส เบสรักพ่อเหมือนเดิม คอมเมนต์ลบๆ เบสเจอดราม่ามาเยอะ และหนูขอโทษแทนทุกคนด้วย และขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ มันฮีลใจหนูได้จริงๆ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ